สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทานอาหารเช้านะครับที่โรงแรมกานต์มณีเพลสนะครับ อันนี้ครับที่เป็นอยู่ด้านข้างนะครับเป็นครัวของกานต์มณีเพลสนะครับ อาจจะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่ง รับประทานอาหารในช่วงเช้าแล้วมีกาแฟ เครื่องดื่มโอวัลตินนะครับมีขนมปังให้ นี่ครับอาหารเช้าที่ผมจะทานในวันนี้นะครับมีน้ำพริก เสร็จแล้วก็มีปลา นิลนะครับ นึ่งกับผัก กับฟักด้วยนะครับโหน่ากินมากเลยนะครับ ให้แม่ครัวที่โรงแรมกานต์มณีเพลสนะครับที่อยู่ใน อำเภอเมือง อุดรนะครับเป็นคนทำให้ ทานในตอนเช้าๆนี่นะครับ นี่เห็นเนื้อโอ้โหเนื้อปลานิลนะครับ น่าอร่อยมากโอ้โหโดยเฉพาะโดยเฉพาะน้ำพริกนะครับ เห็นสีสันแบบ เห็นแล้วน่ากินมากครับกับผักที่นึ่งด้วยนะครับ ผักกาดแล้วก็ฟักผมมี ตัวอะไรบินผ่าน ครับอาหารเช้ามื้อนี้ น่าจะเป็นมื้อที่อร่อยนะครับ เห็นน้ำพริกแล้วก็ เนื้อปลาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ เนื้อปลานิล แม่ครัวที่โรงแรมกานต์มณีเพลสนี้ ก็ทำให้กินมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ก็รู้สึกว่าชอบติดใจในรสชาติของอาหาร ของแม่ครัวที่อยู่ในโรงแรมกานต์มณีเพลสนี้นะครับ ก็เลยได้ให้ทางแม่ครัวนั้น ได้นึ่งปลานิลให้ กินอีกสัก มื้อหนึ่งนะครับในมื้อเช้าๆนี่ครับโอ้โหน้ำพริก ราดใส่เนื้อปลา อย่างนี้เลยนะครับ ตัก กินแบบ อร่อยอร่อยเลยนะครับวันนี้ นี่ครับ รสชาติเนื้อนิ่มๆที่เป็นเนื้อปลานิลที่นิ่มๆอร่อยนะครับ เสร็จแล้วกับน้ำ พริกที่ แม่ครัวได้ตำให้นะครับ โอ้ดีมากเลยอ่ะกินผักด้วย นะครับ นี่ครับเนื้อปลา นี่น้ำพริก นะครับ โอ้รสชาติดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมาพักที่โรงแรมกานต์มณีเพลสนะครับ อาหาร ก็จะมีแม่ครัวนะครับที่จะทำอาหารให้ เราได้นั่งรับประทานนะครับอยู่ที่ บริเวณ ที่อยู่ด้านข้างนะครับที่เป็นบริเวณนั่งรับประทานอาหาร ของโรงแรมกานต์มณีเพลสที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่วนอาหารนี้ผมไปซื้อมาที่ใน ตลาดนะครับ แล้วก็ ให้ทางแม่ครัวนั้นให้ทำให้เราได้รับประทานในอาหารเช้านี้ครับหมด โอ้โหอร่อยมากเลยครับ น้ำพริกเกือบหมดเลยนะครับ นี่ข้าวหมดเกลี้ยงเลย ครับอร่อยมากครับท่านผู้ชมครับ เนื้อปลานิลชิ้นใหญ่ๆนะครับนึ่ง พร้อมกับผักกาด กับฟักนะครับ อร่อยมากขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืม พบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ